หลับตาลงครั้ง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาในธีมพ่อครูพรัน
ให้การยานั้นแหลกไปพันดับสลายลง
สัพเพทวะปีศาเจวะอลาวกาทโยเปีย
วันนี้เดี๋ยวจะไปดูวิดีโอวันนี้นะคะ มีวิดีโอมีชื่อว่าต่างชาติแห่คอมเมนต์คลิปทหารไทยยึดภูมะเขือดุเดือดเหมือนหนังสงคราม จากช่อง TVT ส่องคอมเมนต์ ไม่ใช่ จากช่อง Took Your Time นะคะ นี่อย่าลืมไป sub อุ้ย sub เยอะมากทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าช่องเนี้ยเขาจะพูดอะไรบ้างน่าจะเป็นการเหมือนแบบว่าดูข้อความคนพูดกันหรือว่าเป็น AI พูดเนาะคิดว่านะคะ ไปดูกันเลยดีกว่า
ไทยทวีมิชัยชโย
ต่างชาติถึงกับต้องทึ่ง
เลิศ
คิดว่าเป็นฉากหนังฮอลลีวูด เมื่อวานนี้เพจศูนย์ประชาสัมพันธ์ กองพันรบพิเศษที่ 2 กรมรบพิเศษที่ 1 ได้เผยแพร่คลิป ปฏิบัติการรบเดือดยึดภูมะเขือ ความยาว 1 นาที 7 วินาที ซึ่งสร้างเสียงฮือฮาไปทั่วโลกออนไลน์
Oh my god.
ภาพในคลิปเผยให้เห็นการปะทะกันอย่างดุเดือด ระหว่างทหารไทยและกัมพูชา ณพื้นที่พิพาทภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษกระสุนปืนและเสียงระเบิดดังสนั่นไปทั่วแนวสันปันน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเขาใช้ว่าคำว่าพื้นที่พิพาทมันถูกไหมอ่ะ
การเคลื่อนที่ของหน่วยรบพิเศษเต็มไปด้วยความกดดัน แต่แฝงด้วยความเด็ดเดี่ยวของทหารไทยที่ต้องการปกป้องผืนแผ่นดิน ในที่สุด ปฏิบัติการก็สิ้นสุดลงด้วยชัยชนะของทหารไทย กองกำลังรบพิเศษสามารถยึดภูมะเขือกลับคืนมาได้สำเร็จ และได้ปักธงชาติไทยขึ้นบนยอดภูสูงชัน กลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ชาวไทยทุกคนภาคภูมิใจ นั่นคือสัญลักษณ์แห่งเอกราชและอธิปไตยที่ไม่มีสิ่งใดมาทำลายได้
โอ
ภูมะเขือไม่ได้เป็นเพียงภูเขาธรรมดา
้
แต่เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญทางการทหาร เนื่องจากตั้งอยู่บนแนวสันปันน้ำ ผู้ที่สามารถยึดครองได้จะสามารถมองเห็นปราสาทเขาพระวิหาร และควบคุมพื้นที่โดยรอบได้ทั้งหมด ดังนั้นการยึดภูมะเขือครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การทวงคืนแผ่นดิน แต่ยังเป็นการยืนยันถึงศักดิ์ศรี ความสามารถและความเสียสละของกองทัพไทย แล้วชาวต่างชาติเขาคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ ไปดูกันค่ะ โดยเริ่มจากคอมเมนต์แรก ดูออกเลยว่าไม่ใช่การจัดฉาก อะดรีนาลีน เสียงปืน และการเคลื่อนที่ ทุกอย่างบ่งบอกว่านี่คือการรบจริง ไม่ใช่แค่โฆษณาชวนเชื่อ คอมเมนต์ต่อมา โห ฉากการยิงปะทะที่คูเลตนี่มันเข้มข้นสุดๆ วิธีที่หน่วยรบพิเศษไทยเคลื่อนที่ภายใต้การยิงกดดันหนักๆ กดตัวกับภูมิประเทศ แล้วประสานกับการยิงคุ้มกัน มันทำให้ผมนึกถึงหลายๆ คลิปการรบในยูเครนเลย ทั้งมุมยิงกดดัน การดันเพื่อยึดที่สูง แล้วสุดท้ายคือการปักธง มันคือสิ่งที่คาดว่าจะเห็นในสนามรบจริง ไม่ใช่แค่การฝึกซ้อม คอมเมนต์ต่อมา สังเกตสิว่าเขาเคลื่อนที่ขึ้นไป โดยมีฝ่ายหลังยิงคุ้มกันให้ นี่คือเทคนิคเดียวกับที่ยูเครนปรับใช้หลังปี 222 ห้ามปล่อยให้เพื่อนรุกไปลำพัง สิ่งที่น่าสนใจคือ การรบในภูเขามันคล้ายการรบในเพลาะมาก ทั้งการมองเห็นที่จำกัด การหาที่กำบังคือชีวิต และการปักธงในตอนท้าย มันช่างเป็นสัญลักษณ์แบบสุดๆ คอมเมนต์ต่อมา จะเห็นเลยว่าทำไมกัมพูชาถึงถอยออกมา เพราะทหารไทยตั้งแนวยาว แน่นอนพร้อมการยิงไขว้ มันหมายความว่าการบุกทุกครั้งจะโดนกดจนแตกก่อนถึงยอดเขา
จะเล่าอะไรให้ฟัง ไม่แน่ใจว่าทุกคนเคยเห็นอันนี้ไหมคลิปวิดีโอที่มีหญิงชาวกัมพูชา ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวชาวกัมพูชา บอกว่านางสังหารทหารไทยไป 500 นาย พร้อมกับนางต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับลูกชายของนาง นางเป็นคนใส่กระสุนลูกชายบอกว่าอะไรนะ ใส่กระสุนไม่ทัน แม่น่ะก็เป็นคนใส่กระสุนให้ แล้วบอกว่าพวกเขาอะสังหารทหารไทยไป500นาย วันนั้นน่ะเอ้ยเขาตลก คือไม่รู้ว่านางไปโดนตัวไหนมาเอาดีๆ ถ้าทหารเราน่ะเสียไป500นายขนาดนั้นน่ะ คิดว่าตอนนี้น่ะประชาชนไม่ประท้วงหรอ เอาดิประท้วงไว้ก่อน สิทธิอะไรที่เราจะได้เอาเราได้ไม่ได้ ก็ขอให้ประท้วงไว้ก่อนใช่ไหม แต่ก็คือก็งงเหมือนกันว่า คนพูดน่ะไม่เท่าไหร่แต่คนเชื่อเนี่ย พิจารณาไปเกิดใหม่ได้เลย <laughs> เอาดีๆ
คลาสสิกเลยของการครองที่สูง คอมเมนต์ต่อมาเห็นได้ชัดเลยว่าทหารไทยใช้ภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์ พวกเขาไม่ได้บุกอย่างสุ่มสี่สุ่มห้าแต่ค่อยๆ เคลื่อนพลแบบกดดันฝ่ายตรงข้างไปด้วย นี่คือตัวอย่างตำราของยุทธวิธีทหารราบเบา กัมพูชาไม่มีทางสู้การฝึกและการประสานงานระดับนี้ได้หรอก คอมเมนต์ต่อมา ไม่แปลกใจเลยที่กัมพูชาแพ้ในศึกย่อยนี้ เพราะทหารกัมพูชาหลายครั้งดูเหมือนกองกำลังติดอาวุธสมัครเล่น มากกว่าจะเป็นทหารประจำการจริงๆ
โอ้คอมเมนต์นี่เลิศจริงๆ มีความคิดเดียวกันเลยว่ากองกำลังของกัมพูชาเหมือนกองกำลังติดอาวุธเนาะทั้งเครื่องแบบทั้งอะไรแต่ว่ามีหลายคนให้ความรู้ว่าทำไมเอ๊ะกัมพูชาถึงชอบใส่รองเท้าเขาเรียกอะไร ช้างดาวน่ะเออที่มันเป็นรองเท้าแตะ เพราะว่าเวลาโดนกับระเบิดมันจะไม่โดนแรงอัดเหมือนรองเท้าอะไรรองเท้าคอมแบทของทหารไทยที่มีใส่ใช่ไหม เขาก็เลยชอบใส่รองเท้าแตะอะไรประมาณนี้ แต่มันไม่ใช่แค่อย่างนั้น เวลาเราดูชุดยูนิฟอร์มของเขาเนาะเราจะนึกถึงพวกเขมรแดงสมัยก่อนอะเป็นเหมือนกองกำลังติดอาวุธ จริงๆ แบบไม่มีอารยะ ไม่มีการฝึกไม่มี อาจจะมีการฝึกแบบกองโจรเหมือนนะจริงๆโอ้ฉันกลัว แล้วก็ส่วนการฝึกแบบวินัย การฝึกให้เป็นเหมือนอารยชน ให้อยู่ในกรอบกฎหมายของนานาชาติน่ะเหมือนไม่มีโอจะมีหน่วยอะไรที่บาร์บีคิว BHQ อะไรสักอย่างที่เหมือนจะยูนิฟอร์มดีขึ้นมาหน่อย หรือเหมือนมีการฝึกขึ้นมาหน่อย
ตัดภาพไปที่ไทยที่ส่งหน่วยรบพิเศษ อาวุธดีกว่า ฝึกมาดีกว่า และมีวินัยมากกว่าอย่างเห็นได้ชัด คอมเมนต์ต่อมา หากมองตามประวัติศาสตร์การปะทะตามชายแดนไทยกัมพูชา รถถังไม่เคยมีบทบาทเด่นมาก่อน ครั้งนี้อาจหมายถึงไทยต้องการโชว์รถถังรุ่นใหม่อย่าง VT4 หรือแค่พยายามควบคุมภาพลักษณ์ด้วยการแสดงศักยภาพรบแบบผสมเหล่า ไม่ว่าทางไหนก็ตาม มันก็ทำให้ตั้งคำถามว่า พวกเขาพร้อมจะยกระดับไปไกลแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมา น่าสนใจนะ โดยปกติการรบในป่ามักจะเข้าทางฝ่ายตั้งรับ แต่จากคลิปนี้ดูเหมือนทหารไทยสามารถบุกขึ้นเขาภายใต้การยิงได้สำเร็จ ซึ่งไม่ง่าย
ก็มันเป็นพื้นที่ของเราอ่ะเขมรอยู่ต่ำกว่าเราอ่ะก็ถูกแล้วไง เราก็รู้วิธีขึ้นวิธีลง เราไม่จำเป็นต้องลงอะเพราะว่าพื้นที่ของเราเนี่ยเราอยู่สูงใช่ไหมประเทศเราอยู่สูงกว่าประเทศเขา โอ้มันก็เหมือนแบบมันก็ดีกว่ากันไง เห็นไหมพื้นที่ยุทธศาสตร์ของเราอ่ะดีกว่าเราก็ต้องยึดคืนเออแล้วดันพวกมันตกลงไป ดันพวกมันกลับไป กลับไปที่ต่ำๆที่เคยอยู่ อย่าขึ้นมาอีกล่ะ เออ
ง่ายเลย อยากเห็นการวิเคราะห์เชิงแท็กติกละเอียดกว่านี้จริง ๆ คอมเมนต์ต่อมาไม่ค่อยได้เห็นการรบในป่าจริง ๆ แบบนี้บนคลิปหรอก ปกติ footage สมัยใหม่จะอยู่ในเมือง ทะเลทราย หรือพื้นที่โล่ง แต่ที่นี่คือพุ่มไม้หนาทึบ มุมมองจำกัด และใครที่ยึดที่สูงได้คือได้เปรียบทั้งหมด ทหารไทยชัดเจนมากว่าถ้าใครครองสันเขาได้ก็จะควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมด เหมือนเวอร์ชั่นย่อของสงครามยึดที่สูงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเพียงแต่เพิ่มโดรนเข้ามาในสมการ คอมเมนต์ต่อมา การปักธงคือสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมาก ถ้าในเชิงยุทธวิธี การครองเนินนี้หมายถึงการมองเห็นปราสาทและพื้นที่รอบๆได้หมด แต่ในเชิงจิต
เคยไปสมัยนานมาแล้วตอนที่เสียเขาพระวิหารไปใหม่ๆ น่าจะประมาณปี 56 ใกล้มาก 56 หรือ 58 จำไม่ได้ ไปตรงที่เขามีบังเกอร์ของพี่ทหารแล้วมันจะมีกล้องส่องทางไกลอะ เราสามารถแต่เป็นของทหารเนาะเราจะใช้กล้องส่องตรงนั้นอะ ส่องแล้วเราจะเห็น detail ของเขาพระวิหารที่เราเพิ่งเสียไปใหม่ๆ แล้วเราก็เห็นทางเดินจากฝั่งของเราอะเดินขึ้นไป แล้วเหมือนมันเป็นจะงอยเขาเรียกอะไรสัวเขาเรียกอะไร <laughs> จะงอยไหมนั่นแหละเออมันเป็นแบบ อันเนี้ยออกไปอะแล้วเขาพระวิหารตั้งอยู่ใช่ไหมแล้วเราจะรู้เลยว่าฝั่งที่เราอยู่อะเราอยู่สูงกว่าเขาแล้วเนินมองลงไปเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเราอยู่บนภูเขาอะเออแล้วเราก็จะเห็นทางจะเห็นแบบพวกอะไรต่ำๆอยู่แถวนั้น เออแล้วคือป่าเขาก็เต็มไปหมดแต่ก็คือเราเข้าไปเนาะตอนนั้นก็คือจะมีแบบบังเกอร์ของทหารเต็มไปหมดแล้วเขาจะไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปนะแถวนั้นเออแต่อันนี้ก็นานมาแล้วแหละ แสดงว่าปีนั้นเนี่ยยังไม่มีใครขึ้นมา แล้ว มีการค่อยๆขึ้นมาหรอหรือยังไง โอ้อันนี้แปลกเนาะทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้นหลายปีที่ผ่านมาทำไม ทหารของต่างชาติ ถึงสามารถลุกล้ำเข้ามาในดินแดนของประเทศไทยได้อย่างง่ายดายขนาดนั้น เออเอาจริงๆเพราะว่า เราก็บอกไปแล้วเนาะว่าเส้นแบ่งเขตก็คือเส้น สันปันน้ำ natural line ที่ขีดเส้นแบ่งกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษดึกดำบรรพ์พระเจ้าหำสามหาวอะไรก็ว่าไป เนาะแต่พอประเทศ นั้นลืมตาเหมือนจะลืมตาอ้าปากได้ เหมือนจะพยายามที่จะเคลมพยายามที่จะเปลี่ยนเส้นแบ่งเขต เอาดีๆถ้าเราสามารถทำได้อยู่เนาะ ก็อยากจะให้ตีกรอบไปเลยว่า สร้างกำแพงนั่นแหละอะสร้างเขตแดนให้มันตึงๆอย่าให้มันเข้ามากวนอย่าให้มันไปเปลี่ยน เส้นสันปันน้ำเพราะว่าเห็นหลายๆหลายๆข่าวเลยมีการ ใช้อะไรนะใช้น้ำเซาะตลิ่งให้เขตแดนเปลี่ยนอันนี้ก็ไม่ถูกเนาะ นั่นแหละเราก็เลยคิดว่าเราควรที่จะหาวิธีทำให้เขตแดนอะมันเป็นเขตที่ถาวรไม่ต้องใช้เรา based on อะไรนะ natural ไอสันเขตสันปันน้ำตอนเนี้ยก็คือตอนนี้เราก็สร้างจุดให้มันเป็นจุดถาวรเลยอย่าให้อะไร มาสามารถทำลายออกไปได้เนาะสร้างกำแพงดีที่สุดมันจะได้มีแบบ วัตถุ ให้เขามองเห็นได้เนาะว่าอันเนี้ยคือเส้นแบ่งเขตแล้วนะนี่ ที่ของฉัน นั่นที่ของเธออยู่ของเธอไปอะไรอย่างงี้ โอ้โลด
วิทยาสำหรับทหารและประเทศ การปักธงบนพื้นที่พิพาทคือการประกาศอธิปไตย นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมกองทัพในประวัติศาสตร์ถึงทำสิ่งเดียวกันมาตลอด ตั้งแต่ยุทธการอิโวจิมาจนถึงปัจจุบัน มันเป็นโมเมนต์ที่ทรงพลัง ไม่ว่าจะมอง
เธออะไรคืออีโวจิมาวะ ฉันก็ไม่มีข้อมูลอะไรนะนี่ฉันก็ด้นสดเลยนะนี่
จากฝั่งไหนก็ตาม คอมเมนต์ต่อมา หลายคนชอบพูดว่ากัมพูชาสร้างกองทัพขึ้นมาเยอะ แต่คลิปนี้แหละคือความจริง พอถึงเวลารบจริงๆ ก็เละเทะ การรบ QCB ในป่าไม่ใช่แค่ถือ AK แล้วสาดกระสุนมั่วๆ แต่ต้องเคลื่อนเป็นทีมภายใต้แรงกดดัน ซึ่งไทยชัดเจนว่าซ้อมมาเป็นระบบ ส่วนเขมรก็ดูแค่ยิงสุ่มๆ จนกระสุนหมดมากกว่า จากนั้นก็มีคอมเมนต์ตอบกลับว่า กัมพูชามีหน่วยที่เรียกว่า BHQ อยู่เหมือนกัน บอกกันว่าฝึกมาเพื่อการรบในป่าโดยเฉพาะ ตามทฤษฎีแล้วน่าจะพอรับมือการรบประชิดในพื้นที่แบบนี้ได้อยู่ แต่ปัญหาคือไม่มีใครรู้เลยว่าหน่วย BHQ อยู่ในสมรภูมิภูมะเขือครั้งนี้หรือเปล่า
เคยได้ยินว่าหน่วย BHQ สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นกองกำลังปกป้อง ตระกูลฮุน ซึ่งจะชำนาญในการรบพื้นที่ในเมืองมากกว่าพื้นที่ที่ไม่ใช่ป่า ใช่ปะ ไม่แน่ใจว่าได้ยินมาผิดหรือเปล่า แต่ได้ยินมาแบบนี้นะ
ถ้าเป็นแค่ทหารเกณฑ์หรือทหารประจำการทั่วไป ก็คงไม่แปลกที่จะแพ้ยับ ถึงจะมีหน่วย BHQ อยู่จริงๆ แต่การฝึกในตำรามันก็ไม่เหมือนกับประสบการณ์การรบจริง ซึ่งนี่แหละคือจุดที่รบพิเศษไทยเหนือกว่า คอมเมนต์ต่อมา ตอนที่ทหารด้านหลังยิงกดสนับสนุน ทั้งที่มีพวกตัวเองอยู่ข้างหน้าเนี่ยทำเอาผมเกรงเลย ในการฝึกแบบตะวันตกมักถือว่าเป็นความเสี่ยงสูงที่จะยิงโดนพวกเดียวกัน แต่ก็คิดว่ามาตรฐานการฝึก SOP ของพวกเขาอาจต่างออกไป ถ้าทหารถูกฝึกมาให้คาดการณ์ว่ามีการยิงสนับสนุนจากด้านหลัง มันอาจจะไม่เสี่ยงเท่าที่เราคิด แต่ขอบเขตของความผิดพลาดมันแคบจนดูน่ากลัวจริงๆ จากนั้นก็มีคอมเมนต์ตอบกลับว่า ใช่ครับ ตอนแรกผมก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันบ้าชัดๆ แต่ถ้าสังเกตดีๆ การยิงจากด้านหลังมันไม่ได้เล็งตรงผ่านหัวพวกเดียวกัน แต่เบี่ยงมานิดหน่อย แสดงว่ามันเป็นเทคนิคที่ซ้อมมาแล้ว โดยหน่วยสนับสนุนจะยิงออกด้านข้างเล็กน้อย เพื่อกดดันศัตรู แต่ลดโอกาสเสี่ยงยิงโดนเพื่อน ในพื้นที่อย่างป่าหรือสันเขา มันไม่ค่อยมีช่องยิงปลอดภัยสมบูรณ์อยู่แล้วทำให้ต้องปรับหลักยุทธวิธีตามสภาพแวดล้อม แน่นอนว่าความเสี่ยงยังมีจริง
ทหารเราเก่งเนอะ
ถ้าใครพลาดก้าวเดียว หรือยิงช้าไปนิดเดียว ก็อาจเกิดเรื่องร้ายแรงได้ แต่ผมมองว่ามันสะท้อนถึงความมั่นใจในระดับการฝึก และความเคยชินของร่างกาย มันไม่ใช่แนวทางแบบนาโต้ที่เน้นปลอดภัยสุดๆ แต่เป็นการอาศัยความไว้ใจและวินัยสูงสุดในหน่วย คอมเมนต์ต่อมา ผมเป็นลูกครึ่งไทยที่อยู่ออสเตรเลีย ตอนเอาคลิปนี้ให้แม่ดู แม่ร้องไห้ตรงฉากสุดท้าย สำหรับคนรุ่นแม่ ธงชาติไม่ใช่แค่ผืนผ้า แต่คือความทรงจำ การเสียสละ และอัตลักษณ์ คลิปนี้ถ่ายทอดสิ่งนั้นออกมาได้สมบูรณ์แบบ การเห็นทหารสู้ท่ามกลางเสียงปืน แล้วสุดท้ายยกธงขึ้นด้วยมือที่มั่นคง เป็นภาพที่จะไม่มีวันลืม คอมเมนต์ต่อมา โคตรอยากได้แบบซีรีส์เต็มๆเลย คลิป 1 นาทีมันสั้นเกิน เหมือนเรียกน้ำย่อย อยากดูว่าการโจมตีเริ่มยังไง การประสานงานเป็นแบบไหน อยากได้ยินเสียงวิทยุสื่อสารด้วย ในฐานะคนที่สนใจประวัติศาสตร์การทหาร การได้เห็นการรบจริงๆ ของทหารยุคใหม่ในพื้นที่พิพาทมันมีคุณค่ามาก สงครามไทยกัมพูชาไม่ค่อยขึ้นข่าวใหญ่ แต่คลิปแบบนี้ทำให้เห็นว่ามันตึงเครียดขนาดไหน คอมเมนต์ต่อมา ถ้าการรบนี้เป็นการผลักดันครั้งสุดท้าย ก่อนที่ทรัมป์จะประกาศหยุดยิงจริงๆ มันแทบจะเป็นฉากภาพยนตร์เลยด้วยซ้ำ
ประกาศหยุดยิงอะไรล่ะ ฝั่งนั้นไม่หยุดอะแล้วบอกอะไร มันเป็นการประสานงานที่ผิดพลาดของทหารในพื้นที่ แล้วทำไมไม่ทำโทษทหารในพื้นที่อะไม่เคยไม่ได้ยินข่าวว่าทำโทษทางวินัยทหารในพื้นที่เลยนะ ที่มีการเขาเรียกอะไร ฝ่าฝืนการปฏิบัติงานเหรอ ฝ่าฝืนคำสั่ง เออตอแหลมาก เอาดีๆ เป็นประเทศที่ตอแหล ไม่รู้เอานายกรัฐมนตรีนอนหลับไหมแต่ละวันนี้อะทำไมอะทำไมฉันต้องมีประเทศเพื่อนบ้านเป็นแบบนั้นด้วยอะฉันกลัว
เหมือนจะได้ยินคำสั่งหยุดยิงดังขึ้น หลังจากธงถูกปักลงไป ช่วงเวลาแบบนี้แหละ ที่จะถูกจารึกไว้ แม้การเมืองเบื้องหลังจะซับซ้อนก็ตาม คอมเมนต์ต่อมา ถ้าใครเคยศึกษาความขัดแย้งบริเวณปราสาทเขาพระวิหารมาก่อน จะรู้ว่าภูมะเขือไม่ใช่ภูเขาธรรมดา มันคือจุดที่สามารถมองเห็นปราสาทและพื้นที่รอบข้างได้ การที่กัมพูชาเสียตรงนี้ให้ไทย เท่ากับว่าพวกเขาต้องทำงานในพื้นที่
ขอแย้ง เอ๊ะ <laughs> ฉันอาจจะคิดมากเกินไปเนาะ ใช้คำว่ากัมพูชาเสียพื้นที่ตรงนี้ให้ไทย เดี๋ยวขอแย้งไปนิดหนึ่งนะ กัมพูชาไม่ได้เสียพื้นที่ตรงนี้ให้ประเทศไทย ประเทศไทยยึดคืนพื้นที่ตรงนี้ เอาฉันงงกับคำพูดของตัวเองอะ อาจจะถูกเนาะแต่ขอบอกไว้เลยว่า พื้นที่ตรงนี้มันเป็นของประเทศไทยมาโดยตลอดกัมพูชาไม่เคยยึดพื้นที่ตรงนี้ไปเลย แต่เขามีความหน้าด้านไงแล้วก็คนใหญ่คนโตในประเทศไทยอะไม่ จะเรียกว่าไม่สนใจก็ไม่รู้นะ เอ้าเดี๋ยวจะใช้คำว่า พยายามโต้แย้งด้วยสันติวิธีส่งจดหมายร่อนจดหมายไปทุกปีทุกปีอะไรก็ว่าของเขาไป แต่กัมพูชานิ่งเฉยไม่สนใจ ยังทำการสร้าง อะไร military base ยังทำการสร้างบังเกอร์ทหารต่างๆ ยังทำการสร้างบันไดเพื่อไต่ขึ้นมาบนภูมะเขือ ยังทำการสร้างกระเช้า เพื่อขึ้นมาบนภูมะเขือ อันนี้ก็คือไม่ถูกต้อง เอาดีๆนะ ถ้า เขาเป็นคนในประเทศเราอะ อย่างเช่นเราทะเลาะกันกับเพื่อนบ้านของเราเนาะ ถ้าเกิดเขาเข้ามาโดยผิดกฎหมายเข้ามา ทำสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่ที่ดินของเราเนี่ย ฉันแจ้งตำรวจไปแล้วแล้วก็ติดคุกเลย แล้วก็จ่ายค่าเสียหายมาให้ฉันเลย แต่อันนี้อะไร อันนี้อะไรคนหน้าด้านอะหน้าด้านมาก ต้องจ่ายค่าเสียหายให้ฉันนะ ถ้าเป็นแบบนี้นะ มาบุกรุกพื้นที่ของฉัน โอ้ ฉันก็งงกับพวกเธอ บ้าบอ แล้วอะไร พวกเธอไม่ได้เสีย พวกฉันอะเสียพื้นที่ให้พวกเธอไปตั้งหลายปี พวกฉันอะยึดคืน เข้าใจปะ เข้าใจไหม อย่าขึ้นมาอีกนะ เกลียดมากเลยประเทศนี้เนี่ย
แบบตาบอด ซึ่งอธิบายภาพศพที่หลุดออกมาบน dark web ได้เลย พวกเขาน่าจะพยายามบุกยึดคืนหลายระลอก และผลลัพธ์ก็ชัดเจนว่าเละ คอมเมนต์ต่อมา สิ่งที่ผมอยากเห็นคือเวอร์ชั่นที่ยาวกว่านี้ แบบไม่ตัดต่อ ไฮไลท์แค่1 นาที มันดูเหมือนหนัง เหมือนสื่อชวนเชื่อ แต่ก็ปิดบังด้านจริงของรบไปด้วย มีใครบาดเจ็บหรือเปล่า พวกเขาเคลื่อนตัวขึ้นสันเขาชันๆนั้นยังไง ถ้ามีเวอร์ชั่นเต็ม คงช่วยให้เห็นภาพที่แท้จริงได้ชัดกว่านี้
เดี๋ยวจะเล่า อาโยอะไรนี่ มันจบแล้วเหรอ
วันนี้ทีมงานรืออยากจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับความโหดร้าย ที่เป็นผลพวงจากภัยคอมมิวนิสต์ที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านของเราเมื่อสมัย 40 กว่าปีที่ผ่านมา เป็นประวัติศาสตร์ที่ทำให้คนของประเทศเขาต้องหนีตายบ้านแตกสาแหรก ขาดเรียกได้ว่าไม่มีแผ่นดินจะอยู่
Wait, what the fuck is this?
เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปีพศ 2517 ถึง 2518 ตอนนั้นประเทศลาว เวียดนาม กัมพูชาแตกเพราะสงครามและภัยคอมมิวนิสต์
ฮะ เธอแล้วเธอก็จบแบบนี้เลยเหรอฝั่งเราอะยุทธศาสตร์พื้นที่ยุทธศาสตร์เหนือกว่าแน่นอนเราฝึกมาดี <laughs> ฉันก็อวยทหารของฉันแหละเป็นปกติ